สวัสดีค่ะ เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ อาการที่มีคือแสบร้อนท้อง แน่นจุก แสบขึ้นคอ ระบบขับถ่ายพังค่ะ ถ่ายไม่ปกติ สรรหายาทุกตัวมากิน เสียตังค์ไปก็เยอะ โชคดีที่มีน้องคนหนึ่งแนะนำฮาชิ GRD ทานมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ประมาณ สาม เดือน อาการโดยรวมดีขึ้นค่ะ จากเคยทานอาหารที่ได้น้อย จำกัดอาหาร แต่ตอนนี้ทานได้หลากหลายขึ้นค่ะ น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้น จากไม่มีแรงก็อาการดีขึ้นค่ะ รับประทานมาได้ประมาณ สาม เดือนค่ะ ยืนยันทานต่อ เลยอยากแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เป็นอยู่ ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ค่อยๆทานวันละเม็ดก่อนมื้ออาหาร พักใหญ่ๆ อาการจะดีขึ้นค่ะ ไม่ใช่ทานได้หนึ่งอาทิตย์แล้วไม่ดีขึ้นก็หยุดนะคะ ต้องมีวินัยต่อตัวเอง รับรองค่ะว่าดีขึ้น ขอบคุณนะคะ